โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กันใน Dying Light ในตอนที่ 9 นะครับผมหลังจากตอนที่แล้วเราได้บุก เข้ามาในสถานที่ที่เป็นของพวกไอ้ไรนะแล้วเราก็มาหายาแอนติซิน กับเจ๊สองคน มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งวะไม่น่าจะเปิดได้อันนี้เปิดได้ปะ เปิดเบาๆนะจ๊ะแต่เธอ ในนี้มันก็มีซอมบี้อ่ะ เอ้า แล้วคนทางนั้นเขาไปไหนแล้วล่ะ คนทางนั้นไปไหนเรานี่ เปิดตู้หน่อย ไม่มีอะไรเปิดตู้หน่อย ไม่มีอะไรเปิดไฟฉายหน่อย ย่ามีอะไรโผล่มานะ ย่ามีอะไรโผล่มาเด็ดขาด โอเคไม่มีใช่ไหม โอ้ในนี้มีของให้รูทแบบอิ่ม อิ่มหนำสำราญละออง ถ้าเรามีพกรเราจะได้ดาวกระจายระเบิด เครื่องใช้ภายในบ้าน นี่คืออะไรอ่ะมันอยู่อีกห้องหนึ่งเหรอ เอ้ยสิ่งของที่มีโอ้มันตีเบาอันนี้มันตีเบาเอ้ยข้างล่างมีของ อันนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ก็ไม่เปิดแต่เสียงมันดู น่ามีอะไรสวัสดีครับ โอเคอันนี้ไม่น่ามีอะไรนะ โอ้ยนี้เปิดได้วะเราต้องลงไปข้างล่างเหรอเปิดห้องนี้ก่อนได้ปะสวัสดีครับ สวัสดีครับอย่ามีอะไรนะฮะ สวัสดีครับในนี้มีอะไรป่ะฮะไม่มีสะอาดห้องน้ำสะอาดไหมอันนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่ขวดแอลกอฮอล์เก็บครับมีอะไรเก็บหมดครับจังหวะนี้ เพื่อชีวิตที่ดีของเรานะฮะ โอ๊ตขอหยิบไปกินกระป๋องนึงได้ไหมเนี่ย ภารกิจอยู่ในประตูนี้แต่เรา อยากเข้าไปประตูนู้นว่ะ ขอมาดูข้าวของหน่อยนะครับ ว่างเปล่า5 บาท ว่างเปล่าแล้วนี่คือศพใครอ่ะอ๋อศพซอมบี้ไง ถามแปลกๆเนาะ อุ้ย เร็วเข้าเราไม่มีเวลาทั้งวันสำหรับเรื่องนี้นะนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันอยากอยู่ที่นี่ตอนคืน ทำไมกันล่ะ พวกเองเคยคิดจะตรวจชั้นใต้ดินกันไหมแน่นอนว่าไม่เพราะกุญแจมันอยู่บนนี้ตั้งสติหน่อย เปิดได้ปะ โอเคอันนี้เปิดไม่ได้แล้วก็ไม่เปิด ออกบังคับให้เรามาทางนี้นี่เอง เฮ้ยอย่าวิ่งเสียงดังสิ โชเดโอ้โหของเพียบ ของเพียบรูทของหน่อยจะเสียงเบาตามทำไมวะ โอ้ย ดนตรีมันก็บิ้วเหลือเกิน นะ ใช่ไหม ใช่ไหมดนตรี ดนตรีนั่นคือชีวิต ผมว่าคงไม่มีใครอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ไม่มีของโอเค โอ้โห cutscene อย่างนี้อย่านะ อย่าแห่นะ ตีนะ ไม่มีโอเค สแกนต่อไป อ๋ออันนี้เอ้ย อ๋อมันอยู่อีกฝั่งของห้องเหรอ โอเคพลาดแล้วพลาดแล้วก็พลาดเลยแล้วกัน โอ้มัน ไม่ชอบที่แคบๆเลยถ้าไฟดับนะร้องไห้เลยนะบอกเลย อย่านะอย่านะตีนะตีนะฟัด โอ้โหห้องเก็บศพ โอเคยังอย่าลุกนะครับ อย่านะ อะไรที่พื้นไม่ใช่ไม่อยากเดินข้ามอ่ะ พวกเองเป็นใครวะพวกเองเป็นใครโอเคโอเคเราได้เจอคนไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วโอ้โหโอ้โหกูโดนขนาดนี้กูเจ็บมากผิดได้สักทีเราจะได้มีพวกตัวเดินแห่กันมาที่โรงเรียนนะสิ โอ้โหโอเคโอเคพยายามอยู่เจสพยายามอยู่เจสพยายามอยู่กูพยายามอยู่เจส มีตะขอไอเนี่ยแหละแรงสุดแล้ว ปาดาวกระจายไป เฮ้ยดาวกระจายไม่โดนทำไมไม่โดนวะมันปัดได้ให้ตายสิเคสปิดไอ้กิ่งนั่นไม่งั้นโดนถล่มแน่โอ้โหกูโดนลุมอยู่เนี่ย โอ้โหวิ่งวิ่งก่อนวะ โอ้โหไม่ไหวแล้ว ไอ้กิ่งบ้านนั่นอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ โอเคปิดแล้วปิดแล้ว อย่านะกู มี เดี๋ยว ไม่ได้โกงนะ ไม่ได้โกงนะ แต่มึงเลือกเองนะ มึงเลือกกันเองนะ มึงเลือกจะเข้ามาเองนะ มึงเลือกจะเข้ามากันเองนะ กูไม่ได้อยากยิงมึงนะ ไม่โดนว่ะโอ้ยเสียกระสุนไป กูไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้โหมาดิ ยิงไส้แตกเฮ้ยขอโทษไหมเขายกมือแล้วอะ แต่ก็ นั่นแหละครับ คุณมาก้าวก่ายกับชีวิตของผมก่อนก็ช่วยไม่ได้นะฮะ ถอดประกอบฮะ เก็บพวกมาฮะ สิ่งของที่มีอยู่นั้นเต็มนะฮะ มีอะไรกากบ้าง อันนี้43 39ปัจจัยที่ปรับได้39เหรอ แต่อันนี้มันซ่อมได้กี่ครั้งอะซ่อมได้4ไอปัจจัยปรับได้อะ โอเคถอดประกอบไปเลยแล้วกัน แล้วเราก็เก็บพั่วมาเป็นอาวุธโอเค พั่วทหาร อีหยาอีหยามา โอ้ยระเบิด ไม่เป็นไรโอ้ยโอ้โหโอ้โหตกใจหมดเลยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ทำไปได้ อันเนี้ยมีอีกปะ โอเค น่าจะต้องไปทางนี้แหละ เพราะไอ้เมื่อกี้มันระเบิด มาดิ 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 เอาดิ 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 มาฟาดดี นี่จิ้มหนึ่งที ต้องถีบให้มันเสียหลักก่อนเปล่าวะ โอเค โอเคโอ้โหมันแรงกว่าเราอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอ้ยโดนทุบตาย มันไม่ไหวแล้วมา มันไม่ไหวแล้วมันอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนนะ ห้องนี้ใช่ไหม โอเคนี้ระเบิดแล้วมา อะไรอะไร ก้มลง แหมโอ้โทษทีมือมันลั่นปะโท ขอโทษนะฮะผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้เป็นคนอย่างนี้เลย แต่ว่า เราติดปืนไว้ก็ดีนะ อันนี้มีดสนิมทิ้งไปเลย เฮ้ยเราไม่ควรทิ้งดิวะ เอาพวกอาหารเดี๋ยวนะ51 43โดนตีตายจะสู้ไอ้ไก่พวกนั้นยังไงให้สูสีดีวะ ขึ้นไปด้านบนเหรอ โอเค ทำอะไร ทำอะไรเฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ทำอะไรกันเฮ้ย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 โอ้โหโดนกัดโดนกัด เดี๋ยวนะ ทำอะไรกัน มันมีนี่ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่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 อันนี้ เดี๋ยวนะ ดาวกระจายเผา โอเคเผาเลยติดไฟไหม อันนี้ไม่ติดกับไปกับเพื่อนละครับ โอ้ผมติดไฟเอง แล้วทำไมพวกนั้นมันไม่ติดกันนะ นั่นสิ น่าสงสัยจังเลยโอ้โหในนี้มีของให้เก็บเต็มเลยว่ะ แวะสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเขาจะเสียน้ำใจ ว่าแบบ ตั้งของ ฟาดนะ ฟาดนะ ไม่มีว่ะ ตรงนี้มีของ ให้เก็บปึ๊บอิเล็กทรอนิกส์แอลกอฮอล์ ตรงเนี้ยมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วว่ะ ใครมันกรอกกรอกกรอกตรงเนี้ย น่าเนี่ย โอ้ยโอ้โหมีคนถีบเราจากข้างหลัง มาดิครับ มาดิครับ โอ้โห มันวิ่งไม่เกรงกลัวชิบหายแล้วเหลือ2นัด โอ้โหตะขอ status มันดีจังวะ ดาวกระจายเหรอ เปี้ยงโอ้โห พลาดแล้วครับ ผมพลาดแล้วทุกคน ปืนกระสุนหมด มันซ่อมได้ป่าวะ นั่นสิโอเคช่างมันเถอะ ค้อนธรรมดา48ใช่ไหมอันนี้ ไม่ค้อนไอ้ค้อนเนี่ยเราถอดประกอบไปเลย โอเค แล้วก็อะไรอีกอาวุธอะไรกากๆอีกอะ36เนี่ยประแจเลื่อนถอดประกอบให้หมดโอเค เราเก็บเคียวทำสวน โอเคดาวกระจาย เรามีเคียวทำสวนอยู่ด้านบนเฮ้ยทำไมมันขึ้นว่ายังไม่ตายวะ โอ้นี้ก็ตีตั้ง58เนี่ย เดี๋ยวนะมันต้องมีอะไรที่น้อยกว่า58 51เอ๊ะถอดประกอบแล้วผมก็เก็บ นี่ไม่มีอะไร โอ้โหคอขาดเลยว่ะ โอ้โห ไม่มีซอมบี้นะ ถ้ามีผมร้องไห้เลยนะ มืดขนาดนี้ ค้นหายาแอนติซิน ผมไม่โผล่มาหรอก นี่คือมีปลา
Jade, no luck with any antizin.
เจ็ดหายาแอนติซินไม่ได้ เลย
Looks like we'll have to talk about that other option.
ดูเหมือน ว่าเราจะต้องมาคุยถึงอีก ทางเลือกหนึ่ง
I still have Classroom C to search, though.
นั่น แต่ฉันยังเหลือห้องสี่
The
ฉันว่าจะไปหาห้องใต้ดินก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว
I'll meet you down there.
หากุญแจฉันจะไปหาเธอที่นั่น ให้เราหากุญแจเหรอหากุญแจลงสู่ห้องใต้ดิน นี่ในตู้นี้มีอะไรไหม โอเคปึ๊บ นี่ไงกุญแจ มันหาง่ายไปปะ เฮ้ยหาง่ายเกินไปแล้ว ว่างเปล่ามีเงินอยู่36บาท มีอะไรให้เก็บอีกอะคุณมีทักษะที่ยังไม่ได้ใช้ไหน อยากได้ทักษะแบบชูวิ่งชูวิ่งยังไม่ได้อ่านเลยเมาส์มันไปไวเมาส์มันไปไว การปาอาวุธระยะประชิดอันนี้คืออะไร ล็อกประตูได้3ตัวด้วยอาวุธขว้างเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้ขว้างไปเลยใช่ไหมโยนอาวุธไปชิดชนิดใดก็ได้กับอันนี้ เอาไงดีวะ ไม่อันเนี้ย ล็อกอาวุธล็อกศัตรูเหรอ ทำให้มันงง เอาไงดีวะ ไม่ดิเอาขว้างอาวุธไปก่อนแล้วกัน นี่ทำอะไรได้อะสร้างความเสียหาย2เท่าด้วยการขว้างอาวุธ กับอันเนี้ย ฆ่าศัตรูที่มึนงงทันทีโอเคช่างมันเถอะเฮ้ยแต่มันก็ มันน่าสนใจอยู่นะ ไอของพื้นฐานเนี่ยเราแทบไม่ได้ทำเลยอะ อย่านะ ฟาดนะ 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 มาเด้ มาเด้ มาเด้ปาดคอขาดอะครับปาดคอขาดโอ้โหหัวกระเด็น หัวกระเด็นไปหนึ่งที หัวกระเด็นเลยครับผม นี่ก็หัวกระเด็นไปดี หัวกระเด็นปะครับ ไม่ขาดสักทีละครับ มีเปล่า รูทนะรูทของแป๊บขอรูทของขออนุญาตรูทของครับขอบคุณครับ ขอบคุณให้รูทของครับ ไปดูก่อนห้องนี้มีของไหมเฮ้ย ห้องนี้ที่เรามาตั้งแต่แรกนี่ อ้าวสวยเลย สวยเลยดีงามเลยอันนี้ต้องมีของ ไม่มีโดนหลอก โดนหลอกเฉย นี่คืออะไรอ่ะปีนได้ปะไม่น่าได้ ดนตรีก็บิ้วจังโอ้โห มืดจังวะ โอ้ยใครวะ โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนอะไรแดงๆตัวอะไรแดงแดงแดงโผล่มา วิ่งเข้าก็ชาร์จคืนครับวิ่งเข้าก็ชาร์จคืนปาดคอคืนปาดคอคืน หัวหลุดไปดิ นี่กลับไปอยู่กับเพื่อนกลับไปอยู่กับเพื่อน ว้ายขอโทษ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  ปาดคอปาดคอคอหมุนเลยหมุนติ้ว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  ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอันเนี้ยต้องได้ของดีแล้วของดีต้องมาโอเคได้เงินก็ยังดี ไปทางไหนต่อวะ ทางนี้เหรอ โอเคถ้าขากลับมันจะอีพิกขนาดนี้นะ โว้ย หยอกหยอกพี่หยอก กูหยอกเอาทำไมมันวิ่งตามล่ะ ปาดาวกระจายโอ้โห ทำไมมันไม่ระเบิดอ่ะ อย่านะ ฟาดนะ ฟาดดังผัวเลยนะ เฮ้ยตรงนู้นมีของนะช่างมันเถอะปล่อยมันไป โอเคไขกุญแจเจสอยู่ไหน เจสและเจสเข้าไปได้ยังไงล่ะลูก โอ้โหมันเป็นซอมบี้นักวิ่งด้วยว่ะ มันเป็นซอมบี้นักวิ่งซอมบี้นักวิ่งเหรอเราก็นักวิ่งเราก็นักวิ่งเหมือนกัน มาดิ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  มาดิมึงติดมุมแล้วมึงติดมุมแล้วมึงติดมุมแล้ว อย่านะ อย่านะวิ่งแลกไปเลยเออ อย่านะอย่านะ ยอมนะ โอ้โห ชุดปฐมพยาบาลหมดยังวะ น่าจะยังไม่หมดยังใช้ได้อยู่ โอเค มีอะไรพีคๆอีกไหมเนี่ย เปิดได้ปะ อันนี้ติดนะ บอกให้รู้ว่าติดนะจ๊ะ บอกให้รู้ว่าปิดน้ำได้ไหมจ๊ะ โอเคปิดน้ำก่อน โอเค โอ้โหอย่าช้าดิอย่าช้าดิเดี๋ยวโดนเดี๋ยวก็โดนหรอกอย่านะ ยิ่งเสียวๆอยู่โอเค อ๋อเราระบายน้ำหมดแล้วโอเค สรุปคือหลอกเราเหรอ โอ้โหกูตีก่อนมึงจะรู้ตัวอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนมา ไม่ใช่มีคน สมน้ำหน้า เป็นไงล่ะ ตายเลย เจสลูกหนูอยู่ไหนลูก เจสขา เจส แล้วเจสอยู่ทางนู้นแหละแต่ว่ามาหาของ ห่วงของห่วงของไม่ใช่อะไรนะ กลัวพลาดของดีเออผมก็ อันนี้มันก็เปิดได้ผมเปิดเข้าทางนี้ดีกว่า โอเคทางนี้เปิดไม่ได้ไม่เข้าก็ได้วะ โอ้โหมืดตกใจ ตกใจทำไมมืด เจสหาอะไรอยู่ เจสไม่เห็นซอมบี้เหรอ
Give me a hand here, would you?
ช่วยกันหน่อยได้ไหม
Yeah, sure.
ได้สิแงอยู่แล้ว
God, Crane, you're such an oaf.
พระเจ้าเคนนายมันโง่สิ้น ดีเลยทำไม
Why don't you just stick your head out the door and shout,
นายไม่โผล่หัวออกไปประตูแล้ว ตะโกนว่าเราอยู่ที่นี่
"Here we are, come get us"?
เอาตัวพวกเราเลยล่ะ
Hey, sometimes there's nothing wrong with a direct
เฮ้ บางทีก็ ไม่ผิดพิธีอะไรกับวิธีนี้
approach.
Holy shit.
พระเจ้าช่วย
That's
นั่นมันวัตถุระเบิดพลาสติกใช่ไหม
plastic explosives, right?
เสียงใครอีกง่ะ
All right, listen, you take this stuff and get back to the tower.
ฟัง นะเธอนำสิ่งนี้
I'll deal with these assholes.
กลับไปที่เดอะทาวเวอร์ฉันจะจัดการกับไอ้พวกเวนี่ ชิบหายแล้วปืนหมด
Don't be ridiculous.
อย่า บ้านะ
We'll fight them together.
เราจะสู้กับพวกมันด้วย กัน
And risk letting them keep this much ordnance?
แล้วให้เสียงพวก มันเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์
No, just go.
มากขนาดนี้ไว้เหรอ
I got this. Meet me back at the tower.
ไม่ละไปซะผมทำได้แล้วกลับไปเจอกันที่ตึกสูง
Promise me you won't let Rahim near that hive.
สัญญากับฉันว่านายจะไม่ปล่อยให้ราฮิมเข้าใกล้ลวง นั่น
Yeah, of course. I promise. I promise.
ฮะแน่นอนสิผมสัญญาผมสัญญาไปสักที
Just go.
โอ้โหต้องสู้เหรอ กูต้องเป็นคนสู้เหรอ กูต้องเป็นคนสู้เหรอเทรดกันปะล่ะ มันมาสองว่ะมันมาสองว่ะ เฮ้ยหลบ โอ้โหโอ้โห วิ่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาระเบิดโอเค ปา ไม่ได้เหรอวะ ไหนมันบอกว่าล็อกเป้าหมายได้3เป้าวะ ตายไหม ยังไม่ตาย เอาให้ตายเอาให้ตายผมไม่ได้อยากโหดร้ายแต่เขาบางสถานการณ์บังคับให้ผมต้องเป็นคนที่โหดร้าย อึดจังวะ ฮะอึดจังวะ โดนขนาดนี้ยังไม่เป็นไรอีก โอเค เรียบร้อย โอ้โหอันนี้51ไม่เก็บก็ได้วะ อันนี้เปิดไว้ก่อนเผื่อมาคราวหน้า แต่คงไม่มาแล้วล่ะ ปะโทเดี๋ยวนะมีอาวุธที่ตกหล่นไหม นี่ไง โอเคค้อนมันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่เคียวทำสวนดิ เอาไงดีวะเดี๋ยวนะ มันต้องมีของที่มัน กระจอกก็ง่ายกว่าใช่ไหม43โอเค เก็บขึ้นมา ทางนี้เหรอ ออกจากโรงเรียน เฮ้ยตัวอะไรอีกเนี่ย ทำไมตัวเขียววะ เฮ้ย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  ศัตรูใหม่เหรอ โอเค โอ้โหเต็มเลย เต็มเลยต้องไปเขตปลอดภัยละเขตปลอดภัยที่ใกล้ที่สุดอยู่ไหนวะ อยู่นี่โอเคปักหมุดปักหมุดโอ้ยไม่ทันแล้ว
Crane,
เคนเหรอ นายบอกว่าเราจำเป็นต้องคุยกันเกี่ยวกับอีกทางเลือกหนึ่งถ้าหากเราไม่เจอยาแอนติซิน
And we will, but right now let's deal with these explosives, okay?
แล้วเราจะคุยกันตอนนี้ เรามาจัดการกับวัตถุระเบิดพวกนั้นก่อนโอเคไหม โอเคฟังนะฉันจะส่งวัตถุระเบิดให้กับซาอิดแล้วนายไปคุยกับราฮิมให้แน่ใจว่าเขาอยู่ห่างจาก โรงนั่น
Will do, don't worry.
ตกลงไม่ต้องห่วง
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงเหรอใช่แล้ว เอานี่เช้าพอดีเลยเหรอโอ้โหอุตส่าห์เงียบ โอเค รอดก็รอด รอดก็รอดวะ โอ้โหเปิดใช้งานกับดักไฟเลย ทำไมมันมานี่กันเต็มเลยอะ เดี๋ยวนะ พิมพ์เขียวอยากได้นั่นน่ะระเบิดอะ ได้ปะวะ ดาวกระจายระเบิด โอเค งั้นก็เผาเลยแล้วกัน ได้ไหมไม่ตายวะ เสียดายของ โอเค ฟาตินกับใครเนี่ย เราต้องมาส่ง quest ที่นี่เหรอไม่มีแต่ quest ทั้งนั้นเลย ขออนุญาตยังไม่ส่งและยังไม่ทำนะครับ นอนก่อนได้ไหมนี่คือเช้าแล้วหรือยังไงวะ ตอนนี้โอ้6 โมงเช้าโอเค โอ้ทำอะไรไม่ถูกเลย ตกใจกับตอนกลางคืน โอ้โหเจ็บอ้าวตาย ลืมดูเลือด จริงๆมันจะเรียกว่าการมันเรียกว่าลืมดูเลือดไม่ได้เขาเรียกว่าการรีเลือดครับผมเขาเรียกว่าการรีเลือด เป็นไงเลือดเต็มไม่ต้องเปลืองยาแต่ว่าแล้วเราก็ได้เลือดมาเต็มเป็นไงความคิดที่ฉลาด หลักแหลมและเยี่ยมยอดที่สุด เท่าที่ ใครคนหนึ่งจะคิดได้ ตรงนี้มีสัญญาขอความช่วยเหลือ เราต้องไปช่วยเขา พวกบ้านนี่อีกแล้วเหรอ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ ยังไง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  ยังไงมีนะมีของดีนะอย่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อย่านะปาได้ปะวะ กูก็ปาได้ไม่ใช่แค่มึงคนเดียวไม่ใช่แค่มึงคนเดียว มีจิ้มจิ้มช็อตไปดิช็อตไปดิจิ้มช็อตไปดิ ช็อตไปดิช็อตไปดิช็อตไปดิทำไมมัน ไม่รู้สึกเจ็บหรือแสบหรือคันอะไรเลยวะโอ้ย โอ้ยหลบหลบหลบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ดาวกระจายระเบิดไปแล้วนี่จิ้มเข้าให้ เอ้ยคุณจะไปไหนครับ เอ้ยเอ้ยหลบหลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอ หลบเหรอ เอาดิซอมบี้จัดการมันลูกน้อง ลูกน้องข้าจัดการมัน ไปจัดการ เราจะกลับไปเก็บพลั่วของพลั่วหาย นี่ไงพลั่ว โอเค มันกระโดดถีบยากมากเลยอะโอเคผมไปแล้วไม่อยู่แล้วสู้ๆนะ สู้ๆนะเพื่อน โอ้อันนี้ก็ติดไฟ ติดไฟยาวๆกันไปเลยจ้า ไม่ช่วยแล้ว มีอยากช่วยแล้วโอ้โห โอ้ยเปิดใช้งานกับดักไฟ โอ้ทำไมซอมบี้มันเยอะจัง โอ้โหมาไม่หยุดไม่หย่อน มากันเยอะจริงๆ โอเคเราถึงโอ้ยไฟคลอกอย่าเพิ่งอย่าไม่ใช่ว่ากลับถึงบ้านแล้วตายอะไม่เอาอะไรแบบเนี้ย ไม่ชอบเลยอะเฮ้ยเข้าบ้าน เปิดใช้งานกับดักรั้วรั้วกับดักรั้วลวดหนามกับดักรั้วเอ้ยสวัสดีครับพี่ ส่งของให้พระราธิการก่อน
Thank you.
เอาไปเลยพระราธิการ
During the winter.
I don't know.
โอเคเรากลับขึ้นไปด้านบน
Want to know.
อ่ะทีนี้ไม่ใช่ลิฟต์ตัวซ้าย คราวที่แล้วลิฟต์ตัวขวา โอเค ข้างนอกเหรอหรือในห้องนี้ ข้างบนเหรอลาฮิมน่าจะอยู่บนดาดฟ้า อย่าบอกว่าโกงยังโกงเบียร์อยู่นั่นไง
Crane, Saeed told me about the explosives you guys found.
เครนไซอิดบอกผมเรื่องวัตถุระเบิดที่ พวกนายไปเจอเข้า
How perfect is that?
มันช่างเหมาะ เจาะอะไรขนาดนี้เจดเอาพวก
Jade gave them to him.
มันไปให้กับเขาไซอิดเคย
Saeed used to be on a bomb squad,
อยู่ในหน่วยกู้ระเบิดดังนั้นเขารู้เรื่องพัน
so he knows about that stuff.
Yeah, kid, that was a lucky find.
นี้ดี ใช่ละไอ้หนูนั่นคือ
Would've been better to turn up some antizin, though.
การเจอ ที่โชคดีทีเดียว จะดีกว่าถ้าเจอยา ดิซิน
My buddy Omar is making sure Saeed put the good timers on those things.
เพื่อนผมโอมา จะดูให้มั่นใจว่าซาอิดเอาตัวตั้งเวลา
We have to be able to get our asses out of there before they blow.
ที่ดี ติดบนระเบิดนั่นแล้วออกมาก่อนที่มันจะระเบิด
Whoa, we? There's no we in this.
โอ้โห
I mean, yeah, that nest needs to go, and now it's possible, but
พวกเราเห รอไม่มีพวก เราในเรื่องนี้ฉันหมายความว่าใช่รังนั่นต้องหายไป
if it gets done, I'm doing it on my own.
แล้วตอนนี้มันก็ เป็นไปได้แต่ถ้าจะทำฉันก็จะทำด้วยตัวเอง
It's my plan.
แต่เป็นแผนของผมนะ
And I will execute it perfectly, I promise.
แล้วฉันจะดำเนินงาน ตามแผนอย่างสมบูรณ์เลย สัญญา
Ah, shit.
แต่ บ้าเอ้ย
There's no use arguing with you, is there?
ไม่มีประโยชน์ที่เถียงกับคุณใช่ไหม
Fine.
ก็ได้
I'll contact you as soon as Saeed's finished with the charges.
ฉันจะติดต่อนายทันทีที่ซาอิดเตรียมระเบิด เสร็จ
Do we have a deal?
ราฮิมเราตกลงกันแล้วใช่ไหม
I guess.
คงงั้น
Do we have a deal?
เราตกลงกันใช่ไหม
Yes.
ใช่
We have a deal.
เราตกลงกัน
Okay, one more thing.
อีกอย่างหนึ่ง
I keep seeing this bizarre kind of infected.
ฉันเห็นคนติด เชื้อที่ประหลาดนี่อยู่เรื่อยๆ
Is Dr.
ด รเซเลอยู่
Zere out in his trailer?
พวกข้างนอกนั้นหรือเปล่าฉันอยากคุยกับเขาเรื่องนี้
I'd like to talk to him about it.
Nah, he's down in sick bay visiting Dr.
เปล่า เขาลงไปที่ห้องคนไข้
Lena.
ไปเยี่ยม ดรลีน่า
Thanks, kid.
ขอบใจเจ้าหนูฉันจะเจอนายเร็วๆนี้
I'll see you soon.
โอเค ต่อไปเราก็ต้องไปคุยกับเซเลใช่ไหมโอเคงั้นเราก็จะไปคุยกันในตอนหน้านะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับตื่นเต้นกับ การต่อสู้มามากพอแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย